กระดาษเลย กระดาษเลย
พ่อเบิ่งในมันดิ
กระดาษเลย
เบิ่งในมันหน่อยวะ
กระดาษเลย กระดาษเลย
เป็นตาอ่อนซ้อน โอ้ย กูเสียดายเด้ ไม่น่าโหล ไม่น่างาฉีกเลย
อีสานก็ได้ดอก คันอยู่บ้าน
เอาขึ้นมึงดูหั่นนะ ป๊าด อีกเดือนหนึ่ง
กระดาษเลย กระดาษเลยนี่
เกรดเอเลยนี่
บางมากอะ
ทุเรียนฉีก ทุเรียนหล่น
น่ะ
เฮ้ย แบบ
มาดูเปลือกดิ
บางมาก บางๆ จริงๆ นะ แบบข้างในมีแต่
โอ้
ลูก มีแต่ลูกมันอะ
ในมันใหญ่วะ
บางมาก
โอ้ ในนิดเดียว
ป๊าด โพดแล้ว โพดแล้ว หมากพลู หมากทุเรียน
เออ นี่งามอยู่นี่
โอ้ย จะเป็นเห็ดบ่คือชาวสวน
กูเบื่อ เบื่อของแท้ กูเบื่อคักอีหลี
เอาขึ้นมึงดูหั่นนะ ป๊าด อีกเดือนหนึ่ง
กระดาษเลย กระดาษเลยนี่
เต็มด้วยแล้ว
โย
พูดนะ
มันสิงามอยู่ในพูนี่ ฉันว่าตัด
โอ้
เฮ็ดงามๆ แม่เฒ่าเอ้ย
งาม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 
ได้แล้ว
โอ้ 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 แล้ว
โอ้ นี่เฉือนเฉือน
โอ้ย เบิ่งนี่
อ่ะ ส่งมา ส่งมา ส่งมา
ขนาดยังบ่ทันได้แก่ เอาอีกละ